สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวเกตค่ะ วันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม เป็นเวลา 2 เดือนเต็มนะคะ เกือบๆ 2 เดือน ดาวเกตเนี่ยจะมาอยู่ในเรือนที่ 11 ของคุณนะคะ คือเรือนลาภะอยู่ในเรือนชาวลัคนาราศีสิงห์นะ อันนี้เป็นชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวเกตเนี่ยจะอยู่ในเรือนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประมาณ 2 เดือน 28 มีนาจนถึงวันที่ 23 พฤษภาค่ะ เรือนลาภะนะ ดาวเกตนะคะ เป็นดาวที่พิเศษมากๆในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดาวเกตเนี่ยจะเป็นส่วนหางส่วน ดาวราหูนะคะ จะเป็นส่วนหัวค่ะ มันไม่ใช่ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลนะคะ แต่ว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนะคะ จึงมักจะถูกเรียกว่าดาวที่เหนือธรรมชาติ หรือว่าดาวแห่งพลังเร้นลับนะคะอลิสขออีก 3 ใบนะคะ โอ้ แล้วคุณได้เลข1น่ะนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยไพ่ฟูนะคะ ขึ้นมามี 1 ดาบ 1 คทานะคะ เลข 1 ขึ้นมาคือจุดเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง ที่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จแล้วเด็กขึ้นมานะคะ 2 ใบด้วย ถ้าเด็กขึ้นมาเนี่ยคือ จุดเริ่มต้นได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ถามว่าพลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้นะ เรื่องไหนที่โดดเด่นที่สุดให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงที่ดาวเกตเนี่ยอยู่ในเรือนราภะนะ มันคือการหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง สตาร์ทเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่อยู่ใหม่งานใหม่ความรักใหม่ ความคิดความรู้สึกนึกคิดใหม่ๆก็ได้นะ มันมีไพ่ของการหลุดออกเดินออกไปข้างหน้า move ไปข้างหน้านะคะ คือไพ่เนี่ย 6 ดาบนะคะ 8 ไม้เท้าก็เช็คเช่นเดียวกันนะ เป็นไพ่ไม้เท้าที่อลิจะชอบมากที่สุดนะคะ ในบรรดาไม้เท้าทั้งหมดคือ 8 ไม้เท้า มันคือสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคติดขัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก การที่มันมีการหยุดพอสนะคะ หรือว่าการหยุดชั่วคราว มีการเลื่อนบางสิ่งบางอย่าง เหมือนจะได้จะได้แล้วมันไม่ได้เนี่ย มันมีการ move ไปข้างหน้าเนี่ย คือไพ่ 8 ไม้เท้าค่ะ ไปอย่างรวดเร็ว มีไพ่ 6 ดาบเนี่ย คือการได้หลุดออกมาจากสิ่งที่อึดอัด สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับคุณเนี่ย ไพ่ฟูนะคะ เป็นไพ่หมายเลข0นะ ไพ่ฟูคือไพ่ใบแรกของสำหรับยิปซี เพราะฉะนั้นมันคือการเริ่มต้นใหม่ หมายเลข1นะคะ 1 คทากับ 1 ดาบเนี่ย ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันก็ขึ้นมาอีก ดาวเกตเนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ ถ้าพูดถึงพลังงานของดาวเกตเนี่ย มันคือสิ่งที่ลึกลับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เป็นพลังทางจิตทางจักรวาลทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จิตสัมผัส การมี six sense นะคะ สัมผัสพิเศษ ลางสังหรณ์ที่แม่นยำ การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ หรือว่าความเชื่อพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ความศรัทธา คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ใกล้ชิดกับศาสนามากยิ่งขึ้นได้เช่นกัน อาจจะมีการไปแสวงบุญแบบ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ มีการเดินทางเนี่ยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรือว่ากำลังที่จะได้รับโชคนะคะ เป็นโชคลาภจะด้วยการเงินการงาน หรือแม้กระทั่งความรักก็ได้นะคะ เข้ามาแบบคุณน่ะไม่ได้ทันตั้งตัวเลย มันมีไพ่ของ8ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาใบแรก หมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว หรือว่าเพราะว่าตัวของตัวคุณเองมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง มีไพ่ของการตัดสินใจขึ้นมานะ มีควีนถือดาบนะคะ มีเด็กถือดาบ มีหนึ่งดาบอ่ะก็ขึ้นมาอีกนะคะ เวลาดาบมันขึ้นมาเนี่ย ดาบเนี่ยคือใช้ปัญญานำความรู้สึกเอางี้ใช้ปัญญาสติปัญญาของตัวเองเนี่ยในการตัดสินใจบางเรื่องนะคะอย่างรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดเพื่อหลุดออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่สำหรับคุณนะคะก็คือเนี่ยมีไพ่ของการหลุดพ้นนะมีไพ่6ดาบนะคะแล้วก็ไพ่ฟูขึ้นมาได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะการเริ่มต้นใหม่เช่นเนี่ยงานใหม่ก็ได้นะคะมีไพ่เนี่ย1คทาขึ้นมาโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานนะคะการสมัครงานที่คุณรอแล้วรออีกนะคะเมื่อไหร่จะเรียกสักทีเนี่ยมีไพ่ของการได้รับข่าวดีนะคะ8คทาเนี่ยขึ้นมาการได้รับข่าวดีการติดต่อส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการ text message อีเมลหรือว่ายกหูโทรศัพท์นะเพราะว่า8ไม้เท้าเนี่ยมีระยะทางนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางมีใครเดินทางเข้ามาหาคุณแล้วนำโชคลาภนะคะนำ connection มาสู่แก่คุณได้เรือนลาภะเนี่ยเรือนที่11นะคะดาวเกตอยู่ในเรือนนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับรายได้พิเศษนะคะรายได้เสริมเนี่ย3เหรียญขึ้นมานะคะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะมีเด็กเนี่ยถือไม้เท้าขึ้นมาด้วย เกี่ยวกับด้านความฝันความหวังที่คุณจะได้แล้วคุณรอคอยแล้วรอคอยอีกนะดาวเกตอยู่ในเรือนนี้นะคะมันจะได้มาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะคะโชคลาภที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังหรือว่าการที่จะได้เข้ากลุ่มสังคมทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกับใครบางคนที่มีโกนะคะก็คือมีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจนนะคะมีเด็กถือไม้เท้าเนี่ยกับคิงถือถ้วยขึ้นมาด้วยอาจจะได้รับการอุปถัมภ์นะคะจากใครบางคนอุปถัมภ์ในที่นี้เนี่ยอลิสไม่ได้หมายความว่าจะเป็นในด้านความรักอย่างเดียวนะเข้ามาพิศวาสลุ่มหลงนะคะคุณอาจจะได้รับการเกื้อกูลจากลูกค้าเข้ามาอุปถัมภ์เกื้อกูลกันนะคะจะเป็นคนรักจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องบางเรื่องค่ะนะอุปสรรคที่ติดขัดก่อนหน้านี้นะคะมีไพ่เนี่ย1ดาบขึ้นมามีเกณฑ์ที่จะได้หลุดพ้นออกไปนะความอึดอัดในใจนะคะหรือว่าการคิดไม่ตกสักทีเอ๊ะจะเอาอย่างไรดีมีความสับสนอยู่ก่อนหน้านี้คุณจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในเรื่องบางเรื่องเนี่ยมีไพ่นะคะถือดาบขึ้นมาเนี่ยถึง3ใบเลยหมายความว่าการตัดสินใจที่แน่วแน่แล้วก็มั่นคงค่ะเพื่อพบเจอกับสิ่งใหม่อย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ไพ่ฟูเนี่ยนะคะเป็นไพ่ของนักเดินทางได้ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางในทริปสั้นๆนะคะ ไปในที่ที่คุณไม่เคยไป หรือว่าการได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ อย่างที่คุณไม่คุ้นเคยมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ก็ได้นะอาจจะเป็นความรักใหม่ หรือว่าการเรียนรู้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับชีวิตของตัวคุณเอง ไพ่ของการเริ่มต้นเกี่ยวกับการเรียนรู้นะ มีไพ่ฟูนะคะ ไพ่สามเหรียญเนี่ยก็คือไพ่ของการเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันนะ เกี่ยวกับเรื่องงานของตัวเองนะคะ จะโดดเด่น แล้วก็มีไพ่เนี่ยเด็กถือไม้เท้านะคะ สนใจเรื่องใหม่ๆเกี่ยวกับสายงานที่คุณกำลังสนใจอยู่หรือว่ามี passion ให้กับงานงานนั้น กิจกรรมนั้นก็ได้ค่ะนะเด็กถือไม้เท้า ถ้าถามว่าเรือนที่ 11 โชคลาภนะ แล้วดาวเกตอยู่ในเรือนนี้นะคะ เรื่องที่จะส่งผลมากที่สุดนะคือเรื่องอะไร คือโชคลาภที่ได้มาแบบลึกลับนะอาจจะได้มาแบบคุณไม่คาดคิดนะคะ มีคนโอนเงินเข้ามาให้คุณ จริงๆจะเป็นเรื่องเงินนะคะ หรือว่าจะเป็นของขวัญของฝากอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่างานพิเศษ จ็อบพิเศษที่คุณไม่คิดว่างานงานนี้ฉันจะได้รับมันมาเนี่ย มีไพ่สามเหรียญนะคะ ขึ้นมา มีลางสังหรณ์เกี่ยวกับทางด้านโชคลาภนะคะ Six Sense ฝันแม่นอะไรแบบเนี้ยนะคะ จะโดดเด่นมากๆเลย ส่วนเรื่องงานที่จะโดดเด่นเวลาดาวเกตอยู่ในเรือนลาภะอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้จำเป็นนะว่าจะต้องทำงานนี้นะคะ เช่นงานที่เกี่ยวกับศิลปะนะคะ จิตวิญญาณ การพูดโน้มน้าวจิตใจนะคะ หรือว่าสาย healing ทั้งหลายเนี่ย พูดเพื่อ cheer up ให้คนมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะ งานบำบัดอย่างเงี้ยของมงคล สายโหราศาสตร์นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาต่างๆนะคะ จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอเนี่ย มีไพ่ของคิงถือถ้วยนะคะ กับเด็กถือไม้เท้าขึ้นมา คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอกับใครบางคนที่เข้ามา แล้วคุณรู้สึกว่าฉันจะต้องเคยพบเจอคนคนนี้มาก่อนแน่ๆเลยนะคะ มีอาการแบบเดจาวูเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเชื่อใจกับคนคนนี้มากๆนะคะ หรือว่าคุณกำลังจะมี connection นะคะ กับใครบางคนแล้ว คนเหล่านั้นเนี่ยนำโชคลาภมาให้เนี่ย มีไพ่ของ8ไม้เท้านะคะ ไพ่ของการเดินทาง ไพ่ของ connection เนี่ยมันขึ้นมาด้วยค่ะ อลิสลืมพูดเกี่ยวกับด้านความรักไปนะคะ ไพ่ที่โดดเด่นเกี่ยวกับด้านความรักนะ มีไพ่8ไม้เท้านะคะ คิงถือถ้วยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย 2ใบนี้เวลามันขึ้นมาพร้อมกันนะคะ มันหมายความว่าคุณกำลังจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะ เดินทางเข้ามาพบเจอคุณ หรือว่าเป็นชาวลัคนาราศีตุลเองก็ได้นะ การเดินทางเพื่อพบรัก การเดินทางไกลนะคะ การพบรักออนไลน์เนี่ย มีไพ่ของ8ไม้เท้านะคะ ไพ่ฟูแบบเนี้ยก็ขึ้นมาด้วย ได้พบเจอคนที่อาจจะชอบอะไรคล้ายๆกัน เพราะว่าเป็นไพ่ของธาตุลมนะคะ ไพ่ฟูแบบนี้ ชาวตุลก็เป็นชาวธาตุลม เข้ามาแล้วทำให้คุณสบายใจนะคะ คิงถือถ้วยขึ้นมาค่ะ ถามว่า มีเรื่องที่จะต้องให้เตือนหรือเปล่านะคะ มีไพ่อยู่ใบหนึ่งเวลามันขึ้นมาจะต้องเตือนนะคะ มีไพ่ฟูเนี่ย การที่คุณจะเสี่ยงทำอะไรทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงโชคทางด้านการเงินนะคะ หรือว่าลาออกจากงานโดยที่ไม่มีอะไรรองรับ คุณอาจจะต้องคิดถี่ถ้วนให้รอบคอบซะก่อน พอไพ่ฟูเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ฟูหมายถึงว่าคนที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆ คุณจะต้องเป็นแบบควีนถือดาบอย่างเงี้ยหนึ่งดาบเด็กถือดาบขึ้นมา คือใช้ปัญญานะคะนำความรู้สึกของตัวเองค่ะนะวันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีตุลขอบคุณค่ะ